สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ค่ะ ก่อนอื่นเลยเหมือนเช่นทุกคลิปนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่อุตส่าห์สละเวลาเข้ามารับชมช่องนะ แล้วก็โดยเฉพาะท่านที่ส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับในคลิปนี้ค่ะ เอไปเจอโพสต์หนึ่ง ก็เลยแบบ หืม หรอ คือคนจีนน่ะเห็นมาหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะ ชอบพูดทำนองว่า มาเที่ยวประเทศไทยอ่ะ ฉันไม่กล้า ฉันกลัว ฉันกลัวโดนเอาไตไปขาย เออ ตอนแรกเออ่าน เอก็ เอ๊ะ ก็ผ่านๆไปไม่ได้ให้ความสนใจอะไร เพราะว่าไม่รู้จริงไม่จริง แต่เราก็ไม่ค่อยได้ยินข่าวนี้เนอะ คนไทยด้วยกันเอง ก็คือได้ยินมาบ้างก็เหมือนแบบพูดพูดกันก็ไม่รู้จริงเท็จประการใด คราวนี้พออ่านอ่านไปเรื่อยๆ เอ้ย ชักหลายคอมเมนต์แล้วสิ ที่มันไปสร้างความคิดอย่างเงี้ยให้กับชาวจีนน่ะ เขาบอกเขาไม่กล้ามาเมืองไทยหรอก ชอบโดนเนี่ยขโมยไตไปขาย น่ากลัวมากๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งก็เลย เอ๊ะ จากตอนแรกเราก็นึกว่าไร้สาระใช่ป่ะ อ่านไปอ่านมาชักเห็นหลายคนก็เฮ้ย มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่เรามองข้ามไม่ได้เนอะ เหมือนพูดกันปากต่อปากอะค่ะ เดี๋ยวพูดไปพูดมา คนที่เขาฟังต่อๆกันไปมันก็กลายเหมือนเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงอะ ซึ่งเรื่องนี้สร้างชื่อเสียงเสื่อมเสียให้กับทางประเทศไทยเรามากๆเลยนะ เพราะว่าแค่เคสที่ว่านักท่องเที่ยวจีนมาไทยแล้วโดนลูกหลงโดนยิงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าข้ามถนนแล้วเกิดอุบัติเหตุชนนักท่องเที่ยวจีนอะไรอย่างเงี้ยก็มีให้เห็นกันอยู่แล้วคนจีนเขาก็รู้สึกเขาส่วนมากเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย แต่พอมันเกิดบ่อยๆเข้าแล้วยิ่งมีข่าวลือว่าเฮ้ยมาเมืองไทยแล้วเนี่ยเสี่ยวจะโดนขโมยไตไปขายอะไรอย่างเงี้ย โอ้ มันก็ทำให้เราฉุกคิดได้นะ คราวนี้หลายคนพอดีว่าไปเจอในโพสต์ของแฟนดอมคุณแอฟที่ประเทศจีน เขาก็มาช่วยแก้ต่างให้นะ ก็ต้องบอกว่าได้อานิสงส์จากคุณแอฟนะ เพราะว่าเป็นแฟนดอมของคุณแอฟ แล้วเขาบอกว่าเขาก็เลยช่วยอธิบายว่า เฮ้ย เมืองไทยไม่ได้น่ากลัวอย่างนั้น เวลามาเมืองไทยอ่ะ เราก็ไปในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเขาไปที่แบบคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็อย่าไปแบบไปเดินในที่ที่คนเขาไม่ค่อยเดินกันอ่ะ แบบเปลี่ยวๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาบอกเป็นทุกที่นะ ไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวประเทศไหนอ่ะ แล้วฉันน่ะเพิ่งกลับมาจากเมืองไทย ปลอดภัยดี คนไทย friendly แล้วก็ nice กับนักท่องเที่ยวมากๆ เขาบอกมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เออ ก็จะเห็นคอมเมนต์ที่มาช่วยแก้ต่างให้ ก็เกือบจะจะจะทุกโพสต์นะคะ เออ ก็เลยเนี่ยพวกดาราศิลปินไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงที่เมืองนอกต้องขอ ขอบคุณมากๆ เพราะว่า พอเขามีแฟนที่อยู่เมืองจีนที่รักและเอ็นดูศิลปินชาวไทยอ่ะ แล้วบางทีมันก็มีเหตุบางเหตุผลที่เขาจะมาเที่ยวเมืองไทย เพราะว่า เหมือนพอเขารักใครรักศิลปินคนไหนบางทีมันมีจัดคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตอะไรเขาก็บินมาดูนะ เออ อย่างบิลกินพีพีนี่ฮอตมากที่จีนนะ นะคะ เนี่ยพอเขาบินเข้ามาเมืองไทยก็เหมือนเป็นการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งใช่ปะ หลังจากดูคอนเสิร์ต เขาก็ต้องแน่นอนเขาก็ต้องไปเที่ยวที่โน่นที่นี่ตามที่นักท่องเที่ยวเขามากันอะ แล้วเขาก็ได้สัมผัสว่าจริงๆเมืองไทยอะถ้าคุณรู้จักระวังตัวไม่ไปเดินในที่เปลี่ยวมันก็ไม่ได้ น่ากลัวอะไรอย่างนั้น เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกลัวมาก กลางคืนหรืออะไรที่เปลี่ยวๆคุณก็อย่าไปในที่ที่ไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็ต้องมี คนรู้จักที่เขาเชี่ยวชาญในประเทศไทยพาไปอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเรื่องเนี้ย เอาจริงๆนะบางทีนักท่องเที่ยวจีนที่มาไทยบ่อยๆอ่ะเขายังรู้ดีกว่าคนไทยเองซะอีก เขารู้ในจุดที่บางทีคนไทยเราเองอ่ะคนไทยท้องถิ่นเหมือนพวกเรายังไม่รู้นะ สถานที่ท่องเที่ยวไปตรงนั้นตรงนี้เขายังบางคนนี่นะท่องเที่ยวจีนเที่ยวเยอะกว่าคนไทยแท้ๆอีกเชื่อป่ะ เข้านอกทะลุออกนอกออกในคือคนจีนต้องบอกก่อน พอสมัยนี้เขามีเงินเขารวยอ่ะเขาก็ชอบที่จะไปหาที่ทางทำมาหากิน เขาก็ไม่เชิงหรอกก็เหมือนกับว่าเขาก็ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปดูลู่ทางแล้วเขาหัวเซ็งลีอยู่แล้วหัวเซ็งลีก็แปลว่าหัวการค้า เขาไปโน่นมานี่เขาเห็นอะไรหลายๆอย่างในเมืองไทยซึ่งเขาสามารถต่อยอดทำธุรกิจเขาได้อันนี้เขาเรียกว่าหัวเซ็งลี เพราะฉะนั้นเขาก็จะเดินทางประเทศไทยเจ็ดย่านน้ำตรงไหนเขาก็ไป แต่นักท่องเที่ยวที่นานๆมาทีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ ก็เหมือนคนที่ไปเที่ยวที่แปลกใหม่ๆเนาะมันก็ยังไม่ค่อยคุ้นก็ยังไม่ค่อยกล้าไปไหนแล้วก็ยิ่งประกอบกับข่าวในประเทศเขาที่พูดกันปากต่อปากก็สิบอะ พูดไปพูดมากลายเป็นแบบนึกว่าเรื่องจริง ที่ว่าขายไตหรอจะว่าไม่จริงเอก็ไม่กล้ายืนยันเพราะว่าต้องพูดตามตรงว่าในโลกใบนี้มันมีอะไรหลายอย่างที่เราไม่รู้เนอะ อาจจะมีจริงๆก็ได้ เพียงแต่เมืองไทยปิดข่าวเหรออันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ แต่ถามเอว่าเคยได้ยินไหมเคยได้ยินไอ้ข่าวทำนองเนี้ย ที่แบบประมาณว่าเฮ้ยเข้าห้องน้ำต้องระวังนะเดี๋ยวนี้นะมันมีโปะยาสลบเราแล้วมันก็ผ่าไตเราไปขายอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินกันใช่ป่ะ เออมันฟังมันก็ดูน่ากลัวนะ แล้วพวกเนี้ยเอาจริงๆพอเอโตมาขนาดนี้ก็ เริ่มรู้สึกว่าอะไรที่เขาพูดกันแล้วเราบอกว่ามันไร้สาระ มันเป็นแบบซุบซิบนินทาอะไรอ่ะ พอโตมา มันก็ได้รู้ว่าไอ้ที่เขาซุบซิบนินทาคล้ายๆว่าไม่มีมูลหมามันไม่ขี้ ถ้าพูดตามสำนวนไทย มันอาจจะมีอยู่บ้างถ้าให้เอคิดโดยส่วนตัวนะ แต่มันก็คิดว่าไม่ใช่แค่ไทยอ่ะ ทุกที่นั่นแหละ แต่ที่เอได้ยินมาตอนนั้นก็มีนะ ก็บอกว่าไปที่เมืองจีนนะไปเข้าห้องน้ำต้องระวัง มีการขโมยเอาไตไปขายอะไรอย่างเงี้ย มันก็พูดกันไปอ่ะ ทุกประเทศมันก็จะมีตำนานเล่าขานอะไรที่มันฟังดูแล้วมันเนอะมันน่ากลัวเราก็ต้องระวังอะค่ะ ไปเที่ยวทุกที่อะไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยประเทศจีนละทุกที่เนาะอย่างตอนนี้ใครไปยุโรปก็ต้องระวัง ขโมยกระเป๋าเงินทรัพย์สินมีค่าอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเขาเห็นเราแต่งตัวเป็นนักท่องเที่ยวนี่โอ้โหจ้องตากันเป็นมัน ก็คือตอนนี้เรายิ่งเศรษฐกิจไม่ดีอย่างเงี้ยทั่วทั้งโลกอะจะไปเที่ยวไหนอะไรแน่นอนค่ะนะคะฉกชิงวิ่งราวอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอยู่แล้วนะ แต่ก็ต้องขอขอบคุณอย่างที่บอกศิลปินชาวไทยที่กู้ภาพลักษณ์เมืองไทยขึ้นมาให้ดีขึ้นนะคะ ถ้าไม่ได้พวกศิลปินชาวไทยหรอ โอ้โห นะ ยากที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวไทยอ่ะ ก็คือส่วนหนึ่งด้วยนะ เรียกได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งประกอบกันละกัน ด้วยที่มีศิลปินชาวไทยที่ไปโด่งดังที่ต่างประเทศมันก็ช่วยดึงคนเข้ามาเที่ยวไทยได้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน ก็คือบอกแล้วว่าคนไทยเราต้องสามัคคีกันน่ะ หลายภาคส่วนร่วมมือกันทำให้ภาพลักษณ์ไทยดูดีขึ้น หลังจากนั้นนะคะ เม็ดเงินมันตามมาเอง ไม่ใช่แค่ภาคการท่องเที่ยวนะ การที่เขาจ้างเราเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยก็มี หรือว่าสินค้าไทยเราที่ส่งออกไปขายต่างประเทศ พอภาพลักษณ์ประเทศไทยดีอะ สินค้าที่ส่งออกไปมันก็ดูดีขึ้น มันดูน่าเชื่อถือขึ้นอะ ยอดขายมันก็ย่อมดีขึ้น คือทุกภาคส่วนในประเทศไทยต้องร่วมมือกันอะนาทีเนี้ย อย่างที่บอกนะ เออ เอาละค่ะ ก็คิดเห็นกันยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรก็มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ